FINNOMENA Hall of Funds สองพันยี่สิบหก
หัวใจที่สำคัญของเราก็คือผู้ลงทุน เราพร้อมที่จะยืนเคียงข้างความสำเร็จของผู้ลงทุนนะคะ นั่นคือสิ่งที่เราแสวงหาเพื่อสร้างโอกาสให้กับผู้ลงทุน ไม่ว่าจะเป็นทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ เราให้ความสำคัญกับความรู้เชิงลึกรวมถึงจรรยาบรรณนะคะของผู้จัดการกองทุน สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เรายึดมั่นมาโดยตลอดนะคะ แล้วก็รางวัล Hall of Fund ในปีนี้นะคะ เราภูมิใจมากนะคะสำหรับในรางวัลนี้มันเป็นเครื่องพิสูจน์ที่ว่าความพยายามความตั้งใจการบริหารจัดการกองทุนอย่างมีวินัย แล้วก็ความรู้ในเชิงลึกของเราอะค่ะทำให้เราได้รับเกียรติในรางวัลนี้ รางวัลนี้นะคะต้องบอกว่าเราภูมิใจมากเป็นรางวัลที่การันตีให้ผู้ลงทุนมั่นใจได้ว่าเราสร้างผลตอบแทนที่ดีได้อย่างโดดเด่นสม่ำเสมอ และคุ้มค่าในเรื่องของความเสี่ยงที่พิจารณาลงทุนค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ กองทุน M-Renew ค่ะ เป็นกองทุนเทรนพลังงานยั่งยืน ที่ได้รับอานิสงส์จาก เอ ไอ Infrastructure นะคะ แล้วก็ตอบสนองการขยายตัวของ Data Center ที่ต้องการกระแสไฟฟ้าเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลนะคะ และกอง M-Renew เป็นกองที่ตอบโจทย์ความต้องการในโลกยุคใหม่ของดิจิทัลแล้วก็ เอ ไอ ซึ่งกองทุนนี้นะคะที่ผ่านมาสามารถสร้างผลตอบแทนได้อย่างโดดเด่นแล้วก็สม่ำเสมอ จากความสำเร็จในวันนี้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นรางวัลที่สนับสนุนเป้าหมายหลักของเรานะคะ ที่เราต้องการเป็นคู่คิดแล้วก็เดินเคียงข้างกับนักลงทุนค่ะ เราดำเนินงานโดยยึดเป้าหมายของผู้ลงทุนเป็นสำคัญค่ะ โดยพยายามคัดสรรการลงทุนจากทั่วโลกนะคะ แล้วก็สรรหาการลงทุนที่มีศักยภาพสูงให้กับทางผู้ลงทุนได้เข้าถึงการลงทุนที่ดีได้ ในขณะเดียวกันเราจะยกระดับการดูแลผู้ลงทุนอย่างใกล้ชิด โดยการสื่อสารข้อมูลให้ผู้ลงทุนเข้าใจว่าไม่ว่าตลาดจะผันผวนเพียงใดนะคะ จะมีผู้เชี่ยวชาญของ เอ็ม เอฟ ซี ดูแลทุกท่านอย่างต่อเนื่อง โดยมุ่งเน้นการบริหารพอร์ตอย่างมีมาตรฐานสูงสุดนะคะ และมุ่งในเรื่องของความรับผิดชอบ เพื่อสร้างผลตอบแทนที่ดีอย่างยั่งยืนให้กับผู้ลงทุนค่ะ